สวัสดีค่ะ ขนมตาล Channel ค่ะ วันนี้นะคะพี่ตาลก็จะมาจับรางวัลนะคะ ประกาศผลผู้โชคดีนะคะสำหรับกิจกรรม 3,000 Subscribe ของพี่ตาลนะคะ ของรางวัลนะคะก็เป็นสไลม์ถังนมนะคะ 3 รางวัล แล้วก็ได้เป็นราเมงเผ็ดเกาหลีอันนี้ด้วยนะ นี่ได้ไปด้วย 3 รางวัลก็ 3 สีนะ สไลม์ถังนม ของร้านน้องเกดนะคะ SD Shop นะคะ อันนี้สีขาวนะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าใครจะได้ เรามาทวนกติกากันก่อนกติกาสำหรับผู้ที่มีรายชื่อในนี้นะคะ ก็คือคนที่มาเมนใต้คลิปจากกิจกรรมคลิปที่แล้วนะคะ กิจกรรม 3,000 Subscribe ของพี่ตาลนะคะ มาเมนว่าชอบคลิปไหนของพี่ตาลมากที่สุดนะคะ ส่วนใหญ่น้องๆก็จะชอบคลิปที่เป็น ทำสไลม์เนาะส่วนใหญ่เลยนะคะ จะมีสกุชชี่มะม่วงนิดหน่อยนะ ไม่เยอะเท่าไหร่ ทั้งหมดนี่รายชื่อก็อยู่ในนี้แล้วพี่ตาลก็ตัด ใส่ไว้ในนี้นะ มีสิทธิ์กันทุกคนเลย ดูใกล้ๆนี่ เดี๋ยวพี่ตาลรีวิวรายชื่อไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะ ไว้ตรงหัวคลิปแล้วว่ามีชื่อใครบ้างนะ ลุ้นกัน 3 คนเท่านั้นนะคะ ที่จะได้ 3 รางวัลนี้ไป เดี๋ยวเรามาจับกันเลยดีกว่า คนแรกนะ นี่โอ้ยกับหัวกับหาง ชื่อ โดนัทนะคะ โพโครี่เนาะ พี่ตาลก็อ่าน ไม่ค่อยออก เท่าไหร่นะ แต่เดี๋ยวเราจะมีรายชื่อเอาไว้ ท้ายคลิปนะคะว่าใครได้บ้าง อันนี้เป็นคนแรกนะ โดนัทนะ คนที่สองเดี๋ยวก่อน คนหน่อย <laughs> นี่ ชื่อนะคะ JUNK นะคะ จัง เป็นคนที่ได้รางวัลที่2นะ โอเค แล้วก็นี่นะ คนสุดท้าย จับแบบเร็วๆเลย ไม่รอเลย นี่เลยอ๋ออันนี้เป็นชื่อ ใช้ชื่อภาษาไทยนะชรินรัตน์ สมมาคูณนะคะชรินรัตน์สมมาคูณนะคะนี่เลยได้รางวัลที่3ไปนะ3รางวัลนะคะสำหรับกิจกรรม 3,000 Subscribe ของพี่ตาลนะคะ ก็ได้ครบแล้วนะพี่ตาลก็ต้องขอขอบคุณน้องๆนะคะที่มาร่วมเล่นกิจกรรมของพี่ตาลนะคะก็มาเม้นใต้คลิปกันเยอะแยะเลยมาลุ้นโชคกันนะคะเอาไว้มีกิจกรรมคราวหน้านะเดี๋ยวคอยติดตามไว้ เดี๋ยวดูนะว่าเราจะมีของรางวัลอะไรมา แจกกันอีกนะคะน้องๆรอบหน้าอาจจะเป็นสกุชชี่ก็ได้นะใครที่เป็น คนที่สะสมสกุชชี่นะเป็นคนที่แบบคลั่งไคล้สกุชชี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ตาลจะมีสกุชชี่อะไรมาเล่นกิจกรรมกันนะพี่ตาลยังไม่ได้ แจกสกุชชี่เท่าไหร่เลยเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเซตสไลม์นะที่น้องๆชอบเล่นกัน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะพี่ตาลก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะต้องขอขอบคุณน้องๆมากๆนะคะที่มาติดตามพี่ตาลทุกๆคลิปเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะชื่อนะคะคนที่ได้3คนนี่เดี๋ยวพี่ตาลจะ มีเอาไว้ให้ท้ายคลิปนะเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกทีนึงเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย